ขึ้นมากินเหรอ ขึ้นมาแล้ว ปลา สวยบ่ ปลาคาร์ฟ สวัสดีจ้า ร่ม ย่านกล้องล่ม อยู่ด้านนอกจ้ะ นอกบ้าน สวัสดีห้าท่านจ้ะ สวัสดียามเที่ยงทุกคนเด้อ หน้าสดครับบ่ สดสดนะ เบิ่งปลาจ้ะ นั่งดูปลาอยู่นี่แหละ สวัสดีเจ็ดท่านจ้า ว่ายน้ำดีดีเด้ อันนี้ได้บัวมาหนึ่งต้น บัวสวย สวัสดีเก้าท่านจ้ะ เพิ่งปลาเพื่อนๆไปจ้ะ คนชอบปลานะ ดูเพลินๆจ้ะ ปลูกบัวไว้พอได้เบิ่ง พอได้นั่งเว้านั่งจานี่แหละจ้ะ ที่บ้าน ข้างบ้าน สวยบ่ สวยนำกันบ่จ้า เดี๋ยวจะเอาอาหารให้เขา เขาว่ายมา